สัตว์อสูรดวงดาวพวกนี้คงเคยสู้แต่กับพวกที่อ่อนแอกว่าแง่ๆเพราะแบบนี้เจ้าของก็เลยประมาทในการควบคุมสัตว์อสูรพวกนี้ให้มีประสิทธิภาพแม้ว่ามังกรคำรามที่ฉันเปล่งออกไปจะมีพลังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฉันแต่มันคือเสียงมังกรคำรามของจริงแค่นี้ก็น่าจะพอให้เขายอมรับในฝีมือของฉันแล้วอ่ามังกรคำรามนี่มัน skill ของสัตว์อสูรระดับสูงไม่ใช่หรอแล้วปรมาจารย์สัตว์อสูรใช้มันได้ยังไงอะด้วยร่างกายของมนุษย์สามารถสร้างคลื่นเสียงที่ทรงพลังขนาดนั้นได้ยังไงอะก็แค่การเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายด้วยพลังดวงดาวไม่ได้แปลกอะไรมากมายหรอกสำหรับสัตว์อสูรแสนมุงมิงสองตัวของนายค่อนข้างยุ่งหยิงในแง่ของการต่อสู้นะแต่การพัฒนาร่างกายก็ถือว่าไม่เลว
มุงหมิงผู้อาวุโสวิธีการพูดของท่านนี่
มันช่างมีวิสัยทัศน์จริงๆคิดไว้อยู่แล้วว่าผู้เชี่ยวชาญสัตว์อสูรประเภท undead จะต้องเจ๋งยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์สัตว์อสูรทั่วไปมีประสบการณ์จำกัดในการต่อสู้กับสัตว์อสูรที่ไม่เป็นที่นิยมการได้มองเห็นสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเจอมันจะทำให้น่าพอใจขึ้นไปอีกเป็นสองเท่า
เพราะการบ่มเพาะสัตว์อสูรประเภท undead มันโคตรจะหายากจริงๆไม่แปลกที่เพื่อนร่วมชั้นจะพากันตีตัวออกห่างแถมพวกที่ปรึกษาก็ยังมองฉันแปลกๆอีกด้วยสิ่งที่ฉันทนไม่ได้สุดๆก็คือพวกเขาไม่เข้าใจว่าสัตว์อสูรประเภท undead นั้นเหมือนกับทองคำในหาดทรายการด้อยค่าของพวกข้ามันช่างเจ็บปวดทำไมถึงไม่เจอกับผู้อาวุโสเร็วกว่านี้อ่ะพอพอไม่ต้องตื่นเต้นหรอกฉันเข้าใจแล้วที่ผ่านมานายคงจะโดนมาไม่ใช่น้อยแต่ก็ยังฝืนที่จะพึ่งพาพลังสัตว์อสูรดวงดาวที่ไม่เป็นที่นิยมต่อไปถ้าให้ฉันเดาแล้วก็นายคงสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แค่พวกที่มีระดับต่ำกว่าชัวร์แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะเปิดเผยสิ่งที่สำคัญให้นายรู้แบบไม่กักเลยล่ะ
ผู้อาวุโสท่านหมายความว่ายังไง
เอานี่
ไอ้นี่มันบัวกระดูกในตำนานของเจ้าแห่งยมโลก
สิ่งนี้จะช่วยให้สัตว์อสูร undead ของนายเข้าใจความสามารถของตัวเองได้อย่างลึกซึ้งแน่นอนว่าแค่นี้มันยังไม่พอฉันจะแนะนำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของพวกมันให้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของนายแล้ว
ครั้งหนึ่งเคยมีคนเสนออาหารสัตว์อสูร undead ในราคาห้าล้านต้องการให้ผมเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรไว้บ้างครับกรุณาบอกด้วย
ไม่ต้องมาขอบคุณค่าแนะนำระดับเก้า หนึ่งล้านค่าอาหารต่างหากหนึ่งล้านสองแสนส่วนอีก สามพันหกร้อยสี่ ค่า Uber จ่ายก่อนบริการทีหลังเอื้อ จะเอาไหมฉันจะให้สิทธิ์นายเกี่ยวกับการมอบคำแนะนำและการขายอาหารประเภท undead ในอนาคตด้วย
อะไรกันทำไมบัวกระดูกถึงขายแค่หนึ่งล้านสองแสนเองล่ะค่าใช้จ่ายรวมกันแล้วยังไม่เท่ากับราคาที่ขายอยู่ในตลาดเลยและนี่หมายความว่ายังมีสำหรับการจัดหาในระยะยาวใช่ไหมเลยเรียกเงินแค่นี้เอาครับฉันเอานะ
แล้วก็จำเอาไว้ครั้งต่อไปถ้าสัตว์อสูรกระดูกเมฆของนายเจอกับสัตว์อสูรที่บินได้ให้ใช้คุกกระดูกสามชั้นเพราะถ้าสามารถป้องกันการโจมตีด้วยคุกกระดูกก็จะสามารถใช้คุกกระดูกในการโจมตีได้เหมือนกันสุดท้ายใช้หมอกเพื่อเพิ่มระยะการตรวจจับศัตรูที่แปลงร่างโดยวิญญาณเลือดแล้วก็คืนมันเข้าไปซะ
เข้าใจแล้วครับอืม นายไปได้แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะครับ เชี่ยกูลืมของสำคัญอย่างเบอร์ติดต่อฉันลืมไปสนิทเลยอะสวยแล้ว
กลับมาแล้วครับ
ทำไมวันนี้กลับค่ำจังเลยล่ะลูกกินอะไรมาหรือยังมาสิแม่เตรียมอาหารไว้ให้อยู่นะ
พอดียุ่งนิดหน่อยครับฮะวันนี้ตรุษจีนหรือเปล่าครับทำไมของกินเหลือเยอะแปลกๆเพราะปกติยายเด็กบ้านั่นก็เหลือไว้ให้ฉันแค่สุปกระดูกหมูอยู่ตลอด ใหญ่
ตาเด็กดื้อฝีมือแม่มันก็สุดยอดอยู่แล้วไม่ต้องชมซ้ำหรอกนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้กินอาหารแสนอร่อยหลังจากที่มาอยู่ในร่างนี้เป็นขาไก่ที่อร่อยโคตรหรือว่าแม่เขาจะครองร่างนี้เป็นเชฟใช่หรือเปล่านะวันนี้เหมือนว่าร่างเทพเจ้าอีกาทองคำระดับแรกจะสามารถทำให้ฉันมีความแข็งแกร่งระดับหกแต่ถ้าฉันเชี่ยวชาญมันมากกว่านี้จะสามารถต่อสู้กับสัตว์อสูรดวงดาวระดับหกสองตัวได้อย่างสบายๆตอนนี้ฉันยังต้องพึ่งพาพลังของเจ้าโครงกระดูกน้อยอยู่เพราะความแข็งแกร่งของฉันยังไม่มากพอตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงคอขวดของระดับที่สามใช้เวลาสักสองสามอาทิตย์เพื่อก้าวข้ามไปสู่ระดับที่สี่โดยการฝึกจักรวาลดวงดาวโกลาหลเท่านั้นแต่มันจะแตกต่างออกไปถ้าฉันซื้อยาเสริมพลังในร้านค้าของระบบระบบเปิดร้านค้าร้านค้าระดับแรก skill ระบุพันธุ์พืชระดับกลางอาหารสัตว์อสูรระดับแรกแหวนกับดักแน่นอนว่ายาเสริมพลังมันไม่ออกมาง่ายๆแน่ใช้แต้มพลังงานหนึ่งร้อยในการ refresh หนึ่งครั้งลุยระดับแรกยาแก้พิษระดับกลางแหวนกับดักระดับแรก skill ระบุพันธุ์สัตว์ refresh เลยแหวนกับดักระดับกลางแต้มพลังงาน หนึ่งพัน แต้ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับสัตว์อสูรระดับที่เจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จับสัตว์อสูรระดับที่แปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จับสัตว์อสูรระดับที่เก้า หนึ่งจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จับราชาสัตว์อสูรใช่แล้วต่อให้ไม่ได้เอามาเพื่อจับสัตว์อสูรดวงดาวก็เถอะแต่มีความเป็นไปได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเครื่องทุ่นแรงสัตว์อสูรระดับเก้าที่โครงกระดูกน้อยไม่สามารถเอาชนะได้โดยตรงไอ้นี่ใช้ได้เก็บเอาไว้ก็ไม่เลวขออีกรอบ refresh เลยใบเพิ่มเวลาการบ่มเพาะในอาณาเขตการบ่มเพาะสองวันสิบแต้มสีย้อมสัตว์อสูรม่วงห้าสิบแต้มระดับแรก skill สัตว์อสูรควบคุมวิญญาณ ห้าหมื่น แต้มอ่าแต้มพลังงาน ห้าหมื่น แต้มการควบคุมวิญญาณมันคืออะไรสิ่งนี้แพงไม่พอยังเป็นระดับแรกอีกถ้าเกิดว่าซื้อมันแล้วเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้แหงเลยนะแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นความสามารถที่ไม่มีประโยชน์ล่ะฉันควรที่จะรอซื้อยาเสริมพลังไหมแต่ถ้าซื้อมันมีประโยชน์มันจะคุ้มกับราคาที่ฉันเสียไปไหม ฉันขอเสี่ยงกับแกแล้วกันโอ้โหมีอะไรที่แปลกมาก วัตถุลอยได้อ่าจับมันไว้มันได้ผลไม่อยากเชื่อว่านี่จะเป็น skill ของปรมาจารย์สัตว์อสูรระดับแรกผลลัพธ์ของมันเกินคาดวะการควบคุมวิญญาณ skill ระดับแรกใช้โดยพลังดวงดาวบีบอัดเพื่อควบคุมสิ่งต่างๆและโดยทั่วไปหากต้องการใช้พลังดวงดาวกระทบวัตถุจะต้องบีบอัดซ้ำๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าที่มันจะหลอมรวมพลังดวงดาวให้เป็นเนื้อเดียวกันและด้วยการเสริมพลังดวงดาวอย่างสมบูรณ์ก็สามารถสร้างและทำลายสิ่งของได้อย่างง่ายดายนี่คือคุณสมบัติของผู้เป็นระดับเก้าสำหรับปรมาจารย์สัตว์อสูรที่ต่ำกว่าระดับที่เก้าจะไม่มีพลังดวงดาวที่ทรงพลังมากพอที่จะสามารถควบแน่นพลังดวงดาวให้แข็งตัวได้อย่างมากสุดก็ทำได้แค่ปล่อยพลังดวงดาวที่อ่อนแอ ใช้เสริมร่างกายหรือวัตถุเท่านั้นแต่พลังเหล่านั้นจะสลายไปอย่างรวดเร็วและวัตถุยังคงที่อยู่เหมือนเดิมอยากเชื่อเลยว่า skill ควบคุมวิญญาณมันจะทำให้ฉันสามารถเสริมพลังดวงดาวได้โดยไม่ต้องบีบอัดอะไรทั้งสิ้นข้อจำกัดของมันมีมากสุดแค่ไหนเอส ลอย หมดแล้วหรอด้วยพลังดวงดาวของฉันในตอนนี้ความแข็งแกร่งก็คงประเมินออกมาได้แค่ร้อยกว่าๆยังเอามาใช้จริงไม่ได้สุดท้ายฉันก็ต้องการยาเสริมพลังเพื่อมาช่วยเสริมพลังดวงดาวของฉันอยู่ดีทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกว่าพลังดวงดาวของตัวเองน้อยลงหลายวันต่อมาคุณมีนัดบรรยายตอนบ่ายสองกรุณามาถึงให้ทันเวลา
เขาปั่นจักรยานให้เร็วกว่ารถยนต์ได้ยังไง
ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจวิธีการของมันแล้วและก็ยังมีวิธีการอีกมากมายสำหรับการใช้ skill ควบคุมวิญญาณสถาบันเฟิงซาด
เชี่ยฉันได้ยินมาว่าไอ้ผู้ชายที่ชื่อเย่ฮาวอยู่ในโรงเรียนของแกเหรอวะมันเก่งมากเลยไม่ใช่อ๋อเอ็งรู้จักมันปะ
ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วสิแล้วพวกนายเป็นใครมาถามเย่ฮาวทำไมล่ะ
ถ้ารู้จักก็ไปตามมันมาเจอฉันหน่อยดิบอกว่าไม่รู้เรื่องไงว่าสถาบันเชียนหลานอยู่ที่นี่เฮ้หดแม่งมันเลย
อ้า แล้วพวกนายจะมารังแกเราทำไมอ่ะเก่งมากนะก็ไปหาเขาด้วยตัวเองเลยสิสภาพอย่างนายจะไหวหรือเปล่าทุย ใหญ่มาจากที่ไหนกล้าสวนกลับแบบนี้ต้องสวนพวกอวดดีสักหน่อยไหม
แขนข้าแขนข้า
พี่สูมาถึงแล้วช่วยกันด้วยพี่สู
กล้าดียังไงวะมาแตะตัวของคนเจียนลานน่ะร่างกายปลวกเปียกดูไม่ได้เอาซะเลยอ่ะน่ายินดีโว้ย
สะสะสะสู
ที่นี่ไม่ใช่ธุระของพวกนายไปเข้าเรียนได้แล้วไป
อ้อนายก็คนของเฟิงซานด้วยเหรอเชี่ยมึงดูดินี่มันยุคนายแล้วยังขี่จักรยานกากๆมาเรียนอยู่เลยอะสมเพชชิบหายวะ <laughs> ดูสภาพอย่างหอบเลย <laughs>
ถามจริงไม่อายบ้างหรอวะอย่างนายกลับบ้านไปดูดนมแม่ซะไป
หายใจลึกๆเข้าไว้
เฮ้ยฉันว่าจักรยานเน่าๆนี่ไม่เหมาะกับแกหรอวะอย่างแกมันต้องเดินเย้
จริงเหรอถ้าฉันเหมาะกับการเดินฉันคิดว่านายก็เหมาะกับการคลานอยู่เหมือนกัน
แกพูดอะไรของแก
เอาตอสระอินข้าไปกินเลย
เย่แม่เอ้ยเมื่อกี้แม่งเชี่ยอะไรวะ
<laughs> ตาเยียนง่วงก็กลับไปนอนที่บ้านนะไปนอนที่พื้นทำไมอะ
อย่ามาหัวเราะกันนะเว้ยมีบางอย่างผิดปกติเมื่อกี้ฉันเห็นการเคลื่อนไหวของเขาด้วยซ้ำคนนี้เมื่อกี้นายทำอะไรกับเขา
จะทำอะไรได้ก็เขาเริ่มก่อนฉันก็แค่ตบโต้ไง
ดีใจสู้เสือนี่ว่าขอฉันเล่นกับแกหน่อยแล้วกันไอ้ห่าลบไปเลยนี่มันเหยื่อของฉันนะเว้ยกล้าทำฉันเหรอฉันจะหักแขนแกด้วยมือของฉันเองโฮ นายบังคับให้ฉันต้องดึงไพ่ตายออกมาใช้เองนะ ออกมาเลย มีแผงคอทองคำถือว่านายเป็นเกียรติมากนะ ที่ได้ลิ้มรสของมันน่ะฮ่าฮ่าฮ่ามึงโดนหมีกูรูแดกไม่เหลือซากเนี่ยไอ้เวร
ขี้โม้ชิบเป๋งถ้าไม่ใช่เฟิงซ่านให้เงินเดือนฉัน ฉันไม่มีทางมาเหยียบที่นี่อย่างแน่นอน ได้เวลาของคลาสของฉันแล้ว เข้าเข้าเขาพร้อมกันโอเคไหม ฉันรีบๆอยู่
รองอาจารย์ใหญ่ตงได้ยินมาว่าคนมีสุดยอดนักเรียนชื่อเย่ฮาวอะนักเรียนชั้นปีที่สามที่สามารถไปถึงระดับห้าได้อย่างง่ายดายอะไหนจะมังกรฟ้าสรพิษเงินที่เขาสามารถควบคุมได้สมบูรณ์แบบการประชันสัตว์อสูรของปีนี้หวังว่าจะปลอบๆมือให้กันบ้างนะ
รองอาจารย์ใหญ่สถาบันเจียนหลาน จัววินซาน ที่ปรึกษาอาวุโส สถาบันเจียนหลาน เฟยเหยียนป๋อ
ข่าวเร็วจริงๆหมายเด็ดถูกเปิดเผยแบบนี้ฉันก็คงไม่ต้องเสแสร้งแล้วสินะแม้ว่าในอดีตสถาบันเจียนหลานจะชนะการประลองแลกเปลี่ยนทุกครั้งแต่ครั้งนี้แตกต่างเราจะแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของเฟิงซ่านจะบอกว่าครั้งนี้ฉันจะพ่ายแพ้หรอแค่เพื่อนคงคงไม่เชื่อไว้เจอกันที่สนามดีกว่า
ขอถามได้ไหมคะ ไม่ทราบว่านักเรียนของรองอาจารย์ยายจัวได้มาด้วยหรือเปล่า เราจะต้องจดข้อมูลสำหรับการลงทะเบียนเอาไว้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วฉันปล่อยให้พวกเขาไปเดินเล่นและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฉันจะเรียกพวกเขามาให้
ทำความเคารพรองอาจารย์ใหญ่และที่ปรึกษาอาวุโส
นี่มันอะไรพวกเธอไปทำอะไรกันมาไม่รู้เรื่องไงว่าเรามีการแข่งขันมาหรือนี้ทำไมพวกเธอถึงเป็นแบบนี้ได้ฮะ <coughs> พวกเขาหัวเราะบ้าอะไรกันเอ้ยพวกเธอเป็นบ้าหรือไงพูดอะไรสักอย่างสิเฮ้ยใครมันมากล้าทำเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ยอมพูดฉันจะลงโทษพวกเธอทุกคนเลย
ครับคือว่าพวกเราโดนนักเรียนเฟิงซ่านทำร้ายครับ
นักเรียนของฉันสถาบันของฉันยังมีเด็กที่สุดยอดแอบซ่อนอยู่อีกหรอเล่ามาให้หมดว่าต้นตอมันเกิดจากอะไรใครเป็นคนทำร้ายพวกเธออย่าบิดเบือนแม้แต่น้อยฉันไม่ใช่พวกสกปรกที่จะมาทำร้ายสถาบันเฟิงซ่านทางอ้อมหรอกนะ
พวกเรากำลังคุยกันและและก็เดินเล่นไปเรื่อยจากนั้นผู้ชายคนนั้นเขาก็รู้ว่าเราเป็นสมาชิกที่จะเข้าร่วมการประลองแลกเปลี่ยนเขาพุ่งเข้ามาทำร้ายพวกเราพวกเราอ่อนแอกว่าที่จะต่อกร
บอกไว้นะว่าถ้ากล้าบิดเบือนฉันจะลงโทษพวกเธออย่างสาสมเขาพูดเรื่องจริงใช่ไหม
จริงจริงครับ
มันคือเรื่องจริงครับ อะไรกันนี่เป็นวิธีการต้อนรับของสถาบันเฟิงซ่านที่ปฏิบัติกับแขกผู้มาเยือนหรอแบบนี้ไม่ใช่แล้วมั้งอิชพอจะบอกได้ไหมว่าคนที่ลงมือเขาเป็นใครบอกลักษณะของเขามาก็ได้
พะพาผมรู้ว่าเขาอายุไล่เลี่ยกันกับพวกเราและมีชื่อแซ่ว่าซู
แซ่ซู